คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์จะประกาศเอาจริงเอาจังกับโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มหรือใครก็ตามที่จงใจทุบราคากดราคาผลผลิตแต่ถ้ามองในแง่ความเป็นจริงยังไงเกษตรกรเมื่อผลผลิตตัดขายได้พวกเขาก็คงจะไม่ขับรถเร่ไปในหลายพื้นที่เพราะยังไงก็ต้องเลือกโรงงานที่อยู่ใกล้มากที่สุดนะคะแต่เรื่องนี้อาจจะเป็นโชคดีของชาวสวนปาล์มในตำบลทับปริกจังหวัดกระบี่ที่เป็นข่าวไปเมื่อวานนี้ค่ะพวกเขาประสบปัญหาโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในพื้นที่ให้ราคาต่ำมีโรงงานที่สุราษฎร์ธานีมารับซื้อให้ถึงสวนแล้วก็ให้ราคาที่สูงกว่าด้วยค่ะ เกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันในตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ร่วมกันแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำไม่สอดคล้องกับกลไกตลาดนะคะเตรียมนำเอาผลผลิตส่งขายให้กับโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงงานนำรถบรรทุกมารับซื้อถึงสวนและให้กิโลกรัมละหกบาทเป็นราคาที่สูงกว่าโรงสกัดในจังหวัดกระบี่ที่รับซื้ออยู่ที่ห้าบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ นายชโยดมสุวรรณรัตนะประธานชมรมคนปลูกปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับโรงงานที่กดราคารับซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรโดยขอให้ยึดราคาประกาศน้ำมันปาล์มดิบหรือ ซี พี โอ ของกระทรวงพาณิชย์เป็นฐานคิดคำนวณในการรับซื้อค่ะ
ผมยกตัวอย่างราคากรมค้าภายในประกาศที่สามสิบเจ็ดบาทเมื่อวานนี้นะครับ ผลปาล์มเราต้องได้หกบาทแปดสิบถึงเจ็ดบาท เห็นไหมแต่เราคิดไม่ได้ โดยโรงสกัดอ้างว่าเขาขายได้ต่ำกว่านั้น ขายได้ต่ำกว่านั้นอ้าวแล้วทำไมข้างบนคุณเอาราคากรมค้าภายใน ไปคิดต้นทุนของคุณบวกกำไรและขายปาล์มให้ประชาชนที่ขวดสี่แปดสี่เก้าเห็นไหม บีร้อยก็เหมือนกันเอาราคาที่กรมค้าภายในประกาศทั้งหมด แบบนี้มันเท่าเข้าข่ายค้ากำไรเกินควรพาณิชย์จังหวัดสามารถจัดการได้มีกฎหมาย
ขณะที่จังหวัดตรังเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันยังคงจ้างตัดผลผลิตถึงแม้ว่าจะออกมาน้อยกว่าปกติเนื่องจากกลัวว่าราคาจะต่ำลงไปมากกว่านี้ค่ะผู้รับจ้างตัดผลผลิตเปิดเผยว่าแม้ราคาจะตกลงมากิโลกรัมละห้าบาทห้าสิบสตางค์แต่ยังได้รับเงินว่าจ้างให้ตัดผลผลิตในราคาตันละหกร้อยบาทเท่าเดิมแต่กลัวว่าถ้าราคาลดต่ำลงไปมากกว่านี้ก็จะกระทบกันไปทั้งระบบค่ะ